เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากที่ วัดป่าดงยาง นี่แหละครับ เป็นวัดป่าที่เงียบสงบ ตั้งอยู่บนเนินเขา รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และป่าไม้ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน บรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกสงบ ร่มเย็น แต่ก็มีความลึกลับและอ้างว้าง ในบางช่วงเวลา โยมป้าจัน หญิงวัย50ต้นๆแต่ยังดูสาว สะอาดสะอ้านรูปร่างอวบอิ่มผิวขาวผมดกดำ มีรอยยิ้มอ่อนโยนแววตาอบอุ่น น้ำเสียงนุ่มนวลใจดีมีเมตตา แกเป็นโยมอุปัฏฐากคนสำคัญของวัดนี้มานาน ดูแลวัดดีทำบุญทำทานไม่เคยขาด สายบุญตัวยงเลยก็ว่าได้ แกชอบมาถวายภัตตาหารเช้า ถวายเพลให้กับหลวงพี่วีรภาพ เป็นประจำ หลวงพี่วีรภาพ ชายหนุ่มวัย 32 ปี รูปร่างสมส่วนสูงโปร่งใบหน้าหล่อเหลา คิ้วเข้มตาคมผิวขาวสะอาดดูมีสง่าราศี เวลาห่มจีวร ยิ่งดูน่าเลื่อมใส เสียงนุ่มทุ้ม ไพเราะ เวลาเทศน์ โยมป้ากับโยมยายติดกันตรึมเลย ยิ่งเวลาท่านยิ้มนะ โอ้ยเห็นแล้วชื่นใจจริงๆ โยมป้าจันเอง ก็ชื่นชมหลวงพี่มาก คอยปรนนิบัติดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกิน เครื่องใช้ไม้สอย ก็หามาถวายแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลย นานวันเข้า ความใกล้ชิด มันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จากที่คุยกันเรื่องธรรมะเรื่องวัดวาอาราม มันก็เริ่มมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาบ้าง นิดๆหน่อยๆ หลวงพี่เอง ก็เริ่มรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับโยมป้าจัน เพราะแกเป็นคนใจดี มีประสบการณ์รับฟังเก่ง ให้คำแนะนำได้ดีมาก มันเริ่มจากตอนที่หลวงพี่อาพาธนั่นแหละ ท่านป่วยหนัก โยมป้าจันคอยมาดูแลไม่ห่าง เช็ดตัวป้อนยา หาอาหารอ่อนๆมาให้ เรียกว่าดูแลยิ่งกว่าญาติ หลวงพี่ก็ซาบซึ้งใจมาก ตอนนั้น ท่านรู้สึกว่าโยมป้าจันคือที่พึ่งจริงๆ เพราะหลวงพี่เป็นคนขี้เหงา โดดเดี่ยว และมีความอ่อนไหวในจิตใจสูง พอหลวงพี่หายดี ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นพระกับโยมธรรมดา เริ่มมีความผูกพัน ลึกซึ้งขึ้น เวลาโยมป้าจันมาวัด หลวงพี่จะคอยมองหา พอเจอกันก็ยิ้มให้กัน แบบที่คนอื่นอาจไม่ทันสังเกต แต่ฉันนะ ฉันว่ามันไม่ใช่รอยยิ้มแบบพระกับโยมธรรมดาแล้วล่ะ โยมป้าจันเอง ก็ดูมีความสุขนะ เวลาได้พูดคุยดูแลหลวงพี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องบุญแล้วไง มันเป็นความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นมาแบบเงียบๆ แต่ในสายตาของคนนอก มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่แสงยามเย็นทอดยาว พาดเงาไม้ลงบนกุฏิเจ้าอาวาส กุฏิไม้เก่าๆที่ตั้งโดดเดี่ยวบนเนินเขาเล็กๆ ยิ่งทำให้บรรยากาศดูเป็นส่วนตัวมากขึ้น ช่วงนั้นก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆออกมาบ้าง ว่าหลวงพี่วีรภาพดูสนิทกับโยมป้าจันเกินไป แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูด เพราะโยมป้าเป็นคนมีหน้ามีตา ส่วนหลวงพี่ก็เป็นที่เคารพนับถือ แต่ในความเงียบสงบของวัดป่าดงางนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น ลุงคำ ชายวัย60ปลายๆร่างผอมสูงหลังค่อมเล็กน้อยผมขาวโพลน หน้าตาใจดี แต่แฝงด้วยความเฉียบขาดในสายตา เป็นมัคทายกของวัดมานานนม ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของวัดด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดมั่นในศีลธรรม ลุงคำนี่แหละ ที่เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง สายตาที่คมกริบของลุง จับจ้องไปที่ความสัมพันธ์ ที่ดูจะเกินเลยของหลวงพี่วีรภาพกับโยมป้าจัน ลุงคำรักวัดนี้เหมือนชีวิตตัวเอง และศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า การที่เห็นเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ลุงคำรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก
Midline horizontal ellipsis.
จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงจิ้งหรีดเรไรรอบกุฏิเจ้าอาวาสก็เงียบงันลงไป เหมือนธรรมชาติรอบตัว รับรู้ถึงความผิดบาปที่กำลังก่อตัวขึ้น มีคนเห็นหลวงพี่วีรภาพกับโยมป้าจันอยู่ในกุฏิด้วยกันตอนกลางคืน ฉันไม่รู้นะว่าจริงไหม แต่ข่าวลือมันก็แพร่สะพัดไปทั่ววัดอย่างรวดเร็ว ในกุฏิแสงไฟสลัวสลัวมีเพียงโคมไฟตั้งโต๊ะให้แสง โยมป้าจันวางถ้วยน้ำปานะลงบนโต๊ะ สายตาอ่อนโยนมองหลวงพี่ โยมป้าจัน หลวงพี่ดูเหนื่อยๆนะคะ วันนี้ญาติโยมมาวัดเยอะ คงจะรับแขกทั้งวัน หลวงพี่วีรภาพ ยิ้มอ่อนๆเงยหน้าขึ้น ก็เหนื่อยบ้างโยมป้า แต่พอเห็นโยมป้ามาดูแลแบบนี้ อาตมาก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย โยมป้าจัน หน้าแดงนิดๆก้มหน้าหลบสายตา โธ่ โยมป้าก็แค่ทำหน้าที่ค่ะ หลวงพี่ทำงานหนักขนาดนี้ ถ้าไม่ดูแล แล้วใครจะดูแลล่ะคะ หลวงพี่วีรภาพ ขยับเข้าใกล้น้ำเสียงเบาแผ่ว โยมป้านี่แหละ คือที่พึ่งของอาตมาจริงๆ นะ บางที อาตมาก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน โยมป้าจัน เงยหน้ามองตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ หลวงพี่อย่าคิดมากเลยนะคะ โยมป้าอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าหลวงพี่ไม่สบายใจ พูดกับโยมได้เลยค่ะ โยมป้าจะฟังทุกอย่าง หลวงพี่เอื้อมมือไปจับมือโยมป้าเบาๆ สัมผัสที่แผ่วเบา แต่ทำให้ใจสั่น หลวงพี่วีรภาพ เสียงสั่นเครือ โยมป้า อาตมาไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ความรู้สึกที่มันเกินเลย จากลูกศิษย์กับอาจารย์ มันก่อตัวขึ้นในใจอาตมาแล้วสิ โยมป้าจัน เสียงสั่นเงื้อมมือจะถอยแต่ใจลังเล หลวงพี่พูดอะไรคะ มันไม่ควรเลยนะคะ หลวงพี่วีรภาพ อาตมารู้ว่ามันผิด แต่มันห้ามไม่ได้เลยโยมป้า โยมป้าเคยรู้สึกแบบเดียวกันบ้างไหม เงียบ จิ้งหรีดยังร้อง แผ่วเบา อารมณ์อัดแน่นในกุฏิไม้หลังนั้น และเรื่องราวก็กินเวลานานเกือบชั่วโมง ตัดภาพหนึ่งอาทิตย์ต่อมา ข่าวลือเริ่มกระจาย ทั้งสองคนออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง บอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ เป็นแค่เรื่องใส่ร้าย เข้าใจผิด บางคนก็เชื่อ แต่บางคนก็เริ่มสงสัย แต่แล้ววันหนึ่งนะ หายนะมันก็มาถึงแบบที่ไม่มีใครคาดคิด มันมีคลิปวิดีโอหลุดออกมาน่ะสิ เป็นคลิปที่ถูกแอบถ่ายไว้ ตอนที่ทั้งคู่อยู่ในกุฏิด้วยกันนั่นแหละ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายนะ แต่ภาพในคลิป มันก็ฟ้องทุกอย่างเลย ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรได้อีกแล้ว เสียงกุกกักเบาๆจากข้างในกุฏิดังลอดออกมา ในความมืดสลัวของยามวิกาล แสงไฟสีนวลอ่อนๆที่ส่องผ่านหน้าต่างกุฏิทำให้เห็นเงาตะคุ่มๆของคนสองคนกำลังเคลื่อนไหว เลนส์กล้องโฟกัสไปที่หน้าต่างบานนั้น มันไม่สามารถจับภาพได้ชัดเจนนัก แต่ก็พอจะเห็นเค้าลางของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ภาพที่ปรากฏบนจอ ไม่ได้แสดงอะไรที่โจ่งแจ้งเลยนะ ไม่มีฉากหวือหวา ไม่มีภาพเปลือย มีแค่การเคลื่อนไหวที่เนิบนาบช้าๆ ของเงาร่างสองร่าง ที่ค่อยๆ เคลื่อนเข้าหากัน แสงไฟในกุฏิสลัวลงไปอีก ทำให้ภาพยิ่งดูพร่ามัว แต่กลับเพิ่มความรู้สึกเร้าอารมณ์ให้ผู้ที่เฝ้ามอง มันเหมือนกับว่า ผู้ที่ซ่อนกล้องอยู่ ตั้งใจจะให้ภาพมันเบลอๆ แบบนั้นแหละ เพื่อกระตุ้นจินตนาการของผู้ที่ได้เห็น เงาร่างหนึ่ง คือร่างที่คุ้นเคยในผ้ากาสาวพัสตร์ อีกร่างหนึ่ง คือหญิงสาวที่อยู่ในชุดเรียบง่าย สัมผัสที่เกิดขึ้นระหว่างเงาสองร่างนั้น เป็นไปอย่างแผ่วเบา เน้นที่อารมณ์ความรู้สึก มากกว่าการกระทำ เห็นได้จากภาพที่จับได้ว่า มือของเงาร่างหนึ่ง ค่อยๆ เลื่อนไปสัมผัสอีกร่างอย่างช้าๆ การเคลื่อนไหวที่ละมุนละไม บ่งบอกถึงความปรารถนาที่เก็บกดมานาน ลมหายใจที่หอบกระชั้นแผ่วๆ เล็ดลอดออกมาจากภายในกุฏิ แม้จะจับเสียงได้ไม่ชัดนัก แต่ก็สัมผัสได้ถึง ความตึงเครียดทางอารมณ์ที่กำลังดำเนินไป กล้องจับภาพเงาที่ซบกันอย่างอ่อนโยน สัมผัสที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างเนิบนาบและลึกซึ้ง มันคือภาพที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ แต่มันกลับสื่อความหมายได้ทุกอย่าง ความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ภายใต้ความมืดมิดของค่ำคืนนั้น ภาพสุดท้ายที่ปรากฏ คือเงาสองร่าง ที่ค่อยๆ เลือนหายไปจากมุมมองของกล้อง
Midline horizontal ellipsis.
พอคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไปนะ โอ้โห เรื่องมันก็ดังระเบิดเถิดเทิงเลยสิ จากข่าวลือที่คลุมเครือ กลายเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ทันทีที่ความจริงปรากฏจากหลักฐานที่ลุงคำนำมาเปิดเผย ชาวบ้านส่วนใหญ่ ก็เข้าใจทันทีว่าอะไรเป็นอะไร ความผิดที่ถูกบิดเบือนว่าเป็นความถูกต้อง ก็กลับกลายเป็นความผิดอย่างที่มันควรจะเป็น ความมืดที่ปกคลุมวัดมานาน ก็ถูกส่องสว่าง ด้วยความจริงที่ประจักษ์ ลุงคำกลายเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนในชุมชน ท่านเป็นคนดีที่กล้าหาญ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เพื่อปกป้องความถูกต้องของพระศาสนา
Midline horizontal ellipsis.
แต่แน่นอนว่า ก็ยังมีชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะ ที่ยังคงยึดติดกับความศรัทธาที่มีต่อหลวงพี่วีรภาพ พวกเขายังคงเชื่อมั่นในภาพลักษณ์ที่เคยเห็น ยังคงให้ท้าย และออกมาโจมตีลุงคำอย่างรุนแรง กล่าวหาว่าลุงคำใส่ร้าย ป้ายสี ทำให้วัดเสื่อมเสีย แต่ไม่ว่าเสียงคัดค้านจะดังแค่ไหน สุดท้ายแล้วความจริงก็คือความจริง หลักฐานมันมัดแน่นจนดิ้นไม่หลุด ทุกคำกล่าวหาที่พุ่งเป้าไปที่ลุงคำ ก็กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง พวกที่ปกป้องก็ค่อยๆลดน้อยลงไป เมื่อไม่มีข้อโต้แย้งใดๆที่น่าเชื่อถืออีก หลวงพี่วีรภาพก็ต้องลาสิกขาไปในที่สุดนั่นแหละ ส่วนโยมป้าจันก็แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนะ จากที่เคยเป็นคนมีหน้ามีตาในวัด กลายเป็นคนที่เราแทบจะไม่เห็นหน้าอีกเลย นับตั้งแต่วันนั้น ทั้งหมดนี้ มันคืออุทาหรณ์ว่าไม่ว่าเราจะเป็นใคร มีศรัทธามากแค่ไหน ถ้าเราปล่อยให้กิเลสอยู่เหนือสติ สุดท้าย สิ่งที่ได้ก็อาจมีเพียง ความว่างเปล่าและความเจ็บปวด กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สาธุ ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของโยมป้าจันกับหลวงพี่วีรภาพนะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก